การปรุงอาหารเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ที่ผู้ปรุงต้องผสมผสานวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดี คลุกเคล้ากันเพื่อให้เกิดรสชาติที่อร่อยและกลมกล่อม ความสำคัญในการปรุงอาหารนอกจากเรื่องรสชาติแล้ว เรื่องของกลิ่นก็มีความสำคัญที่ทำให้อาหารชวนน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น น้ำมันงาถูกใช้เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มรสและกลิ่นของอาหารชาวเอเชียมาอย่างยาวนาน กว่า 5,000 ปีมาแล้ว ที่ชาวจีนใช้น้ำมันงาในการปรุงแต่งรสชาติของอาหารโดยรู้ซึ้งถึงคุณค่าอันมหาศาลของงาเมล็ดน้อยๆ จึงทำให้มีสำนวนออกมาเปรียบเปรยเทียบค่าเมล็ดงาราวกับหยก จนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัย นักโภชนาการ ต่างศึกษาจนพบว่า งานั้นมีคุณค่าทางโภชนาการและมีประโยชน์มากมายอัดแน่นอยู่ในตัวของมัน เมล็ดงาประกอบด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต น้ำมัน ธาตุอาหารต่างๆ โดยเฉพาะแคลเซียม วิตามิน B1 และ B2 ที่มีอยู่ในปริมาณสูง นอกจากนี้ น้ำมันงายังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่สำคัญอีก 2 ชนิดคือ กรดไขมันโอลิอิก และกรดไขมันลิโนลิอิก รวมถึงสาร sesame และเซซาโมลีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ น้ำมันงาจึงมีคุณสมบัติช่วยลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอล ป้องกันไม่ให้หลอดเลือดอุดตัน บำรุงเส้นผมและผิวให้อ่อนนุ่ม และยังช่วยชะลอวัยได้อีกด้วย บริษัท Union Food Industry จำกัด เล็งเห็นคุณค่าของน้ำมันงา จึงได้ผลิตน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ โดยการนำเอาเมล็ดงาคุณภาพสูงที่ได้รับการคัดสรรมาเป็นอย่างดี เข้าสู่กระบวนการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ ในแบบดั้งเดิมของชาวจีน ทำให้ได้น้ำมันงาที่มีความหอมและคุณค่าอย่างครบถ้วนด้วยความพิถีพิถันและใส่ใจในทุกหยาดหยดทำให้น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ได้รับการยอมรับในคุณภาพ และถูกใช้ปรุงอาหารแพร่หลายในหลากหลายเมนู ช่วยทำให้รสชาติของอาหารหอมกรุ่นและกลมกล่อมยิ่งขึ้นยำแมงกะพรุนน้ำมันงาเป็นเมนูที่นิยมกันมาก เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ เราต้องล้างแมงกะพรุนให้สะอาดเพื่อลดความเค็ม จากนั้นก็แช่น้ำร้อนให้พอสะดุ้งแล้วรีบยกขึ้นมา แช่น้ำเย็นจัดเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบของเนื้อกระพรุน จากนั้นก็คลุกเคล้าด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ เพียงเท่านี้ยำแมงกะพรุนน้ำมันงาก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วครับ เมนูไก่อบเกลือเป็นอาหารที่ทานได้ง่ายในทุกโอกาส แต่จะทำให้ไก่อบเกลืออร่อยนั้นต้องเริ่มจากการหมักไก่ให้ได้รสที่ดีซะก่อน และในขั้นตอนการหมักนอกจากเครื่องปรุงรสต่างๆแล้ว น้ำมันงาเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้รสชาติไก่มีความกลมกล่อมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็นำไปอบในอุณหภูมิที่เหมาะสม เราก็จะได้ไก่อบเกลือที่แสนอร่อย อย่าลืมนะครับ หมักอาหารไม่ว่าไก่ หมู เนื้อ เหยาะน้ำมันงานิดหน่อย อร่อยแน่
หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเวลาเราทำเนื้อน้ำมันหอยเนี่ยทำอย่างไรเนื้อถึงได้นุ่มขนาดนั้น มีวิธีง่ายๆนะครับ เราจะหมักแป้งมัน ไข่ขาว เกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบหวานเนี่ยเราก็สามารถใส่น้ำตาลเล็กน้อยได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องนวดน้ำเย็นลงไปในชิ้นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูนั้นๆด้วย วิธีนวดน้ำเนี่ยนะครับ ใส่น้ำเย็นเข้าไปทีละนิดนะครับ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ จนเนื้อเยื่อของเนื้อเนี่ยซึมซับเอาน้ำเข้าไปนะครับ วิธีนี้จะทำให้เนื้อที่จะนำไปผัดเนี่ยนุ่มขึ้นเยอะเลยครับ และเคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้เนื้อหมักของเราเนี่ยหอมขึ้น ก็คือเติมน้ำมันงาคุณภาพดี จะช่วยทำให้เนื้อหอมนุ่มแล้วก็กลมกล่อมขึ้นมากเลยครับ ผมเลือกใช้น้ำมันงาขวดนี้เพราะทำให้เนื้อหมักของผมอร่อยขึ้นครับ เคล็ดลับในการทำกุ้งทอดครีมซอสให้อร่อยเนี่ยอยู่ที่การหมักครับ กุ้งที่ได้มาเนี่ยควรจะนำไปหมักไข่ขาว เกลือพริกไทย แป้งมันนิดหน่อยครับ และที่สำคัญนะครับ น้ำมันงา น้ำมันงาเนี่ยจะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยหอมแล้วก็กลมกล่อมขึ้นเยอะเลยครับ เคล็ดลับง่ายๆที่ทำให้รสชาติกลมกล่อมอยู่ที่น้ำมันงาขวดนี้ครับ
จากร้านอาหารและภัตตาคารชั้นนำน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ได้นำคุณค่าและความอร่อยของน้ำมันงามาสู่ครัวเรือน จนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในการเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมมากขึ้น มากกว่า 35 ปีที่ได้รับการไว้วางใจจากภัตตาคารชั้นนำต่างๆทำให้น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่มียอดจำหน่ายภายในประเทศสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้ยังได้จำหน่ายส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างกว้างขวาง บริษัท Union Food Industry จำกัดยังคงความมุ่งมั่นที่จะผลิตน้ำมันงาจีนคุณภาพสูงด้วยรสชาติดั้งเดิมเพื่อสุขภาพและอนามัยที่ดีของผู้บริโภคทั่วโลก และพร้อมที่จะนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดโลกด้วยคุณภาพ ความใส่ใจและพิถีพิถันในทุกหยดของรสอาหาร น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้